ส่วนราชการจังหวัดลพบุรีสลัดกระโปรงนุ่งโจงแต่งไทยร่วมใจขับเคลื่อนกิจกรรม สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ในวงเวียนเทพสตรีหรือวงเวียนพระนารายณ์เพื่อเป็นการเชิญชวนชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมือง ในคอนเซ็ปต์นุ่งโจงแต่งไทยอยากทำอะไรก็ทำได้ เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆในจังหวัดลพบุรีพร้อมใจนุ่งโจงแต่งไทยร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม สองมือเธอ สองมือฉัน ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในวงเวียนเทพสตรีหรือวงเวียนพระนารายณ์ ซึ่งเป็นจุดสำคัญและเป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีประจำทุกวันพฤหัสบดี เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนในการสร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เป็นการเชิญชวนให้ทุกส่วนราชการพี่น้องประชาชนร่วมกันทำความสะอาดหน้าบ้านของตนเองให้สะอาดน่ามองน่าอยู่อาศัย เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อเตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่กำลังจะมาถึงนี้ นอกจากนี้ยังเป็นการรณรงค์ให้ชาวลพบุรีและนักท่องเที่ยวร่วมแต่งชุดไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตลอด สิบ วัน สิบ คืน ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของจังหวัดลพบุรี ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีรายงาน สวัสดีครับ
ต่อมา อยุธยารุ่งโรจน์พระนารายณ์ทรงโปรดสร้างเมืองลพบุรีขึ้นใหม่ ยกเป็นเมืองหลวงสำรองเกิดก้องเกรียงไกลพระราชวังสร้างไว้กว้างใหญ่สดใสเรื่องรอง ลพบุรีเมืองนี้รุ่งเรืองเรื่อยมาทั้งการศึกษาการค้าและการปกครองอุตสาหกรรมเกษตรกรรมข้าวน้ำเนืองนองมหาชนแส่ซองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์